สวัสดีครับ ครับพี่วันนี้ผมจะพาเข้าไปดูแปลง5ไร่ที่คุยกันเมื่อเช้านะครับหยิบจับให้หน่อยจับให้หน่อย ครับตรงนี้ตรงไฟแดงที่มาจาก ลาดยาวสว่างอารมณ์นะครับผ่านไฟแดงไปก็ ข้างหน้านี้จะเป็นอำเภอหนองฉางครับ ก็ขับไปเรื่อยๆครับถนนลาดยาง ก็ ระยะทางก็ประมาณจากนี้จะไปเลี้ยวไปขวามือแปลงนี้ก็ประมาณ1 กิโลครับ มุ่งหน้าไปทางหนองฉางครับ ขับไปเรื่อยครับ1 กิโลเมตร ไปตามถนนลาดยางครับเข้าออกสะดวก พิกัด ที่เราจะเลี้ยวไปก็เป็นอุทุมพรรีสอร์ท ขวามือครับข้างหน้าครับ ออกจากไฟแดงมาประมาณ1 กิโลเมตร มุ่งหน้าไปทางหนองฉางครับเนี่ยขวามือครับ ผ่านหน้าไร่ ร้านกาแฟ ก็จะเลี้ยวขวา ก็เตรียม เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ ไปตรงที่ อุทุมพรรีสอร์ท เนี่ยฮะถึงแล้วครับอยู่ด้านหน้านี่ครับ อยู่ในเขตเทศบาลครับพี่ ครับเลี้ยวขวาไปครับไปที่แปลงที่ดิน
ซอย3 เนี่ย สามัคคี3
นะครับ ต่อเป็นถนนคอนกรีตนะครับเชื่อมต่อถนนลาดยางเข้าออกสะดวก ก็ขับไปเรื่อยๆฮะห่างจากถนน ลาดยางนี้ก็500 เมตร ได้ครับ500 เมตรเป็นถนนคอนกรีต ที่บอกว่าถนนเส้นนี้มุ่งหน้าไปที่แฟลต พยาบาลนะครับ และอยู่ในเขตเทศบาล ที่ดินแปลงนี้5 ไร่ครับ ก็ ถึงแยก ตัววายก็เลี้ยวซ้ายครับ
มีเพื่อนบ้านเยอะเลย
มีเพื่อนบ้านครับมีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะครับมีเพื่อนบ้านขวามือครับ
เป็นส่วนตัว
ห่างจากถนนราดยางมาก็500 เมตร
เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ด้านขวาเนี่ยถึงแปลงแล้วครับด้านขวามือนี่ครับจะเป็นอนุรักษ์ควายไทย
ถึงแล้วค่ะ
ของอำเภอทับทันครับ น่ะขวามือเนี่ยมีเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งครับ
หลายหลังอยู่
แล้วก็ ตรงข้ามแปลงนี้ก็จะเป็นสวนป่า ติดกับสวนป่าจะเป็นแฟลตพยาบาลไฟก็อยู่หน้าแปลงเลยครับถนนคอนกรีตผ่านแปลงเนี่ยฮะแปลงที่ ครับเดี๋ยวผมไปถึงแฟลต พยาบาลนะครับ เนี่ยแปลงอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมกลับรถมาเดี๋ยวจะลงอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ยเยื้องๆกับแฟลตพยาบาลอยู่ซ้ายมือครับนี่ครับนี่ครับ ไม่เปลี่ยวครับไม่เปลี่ยวค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวครับเนี่ยคือแฟลตพยาบาล โอเคเดี๋ยวถ้าไงผมยูเทิร์นกลับรถมาแล้วก็จะอัปเดตที่แปลงให้ดูอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ
เพื่อนบ้าน